ขอเชิญพบกับการแสดงที่เรียกว่า
การแสดงชุด ส้มตำครับ
สวดสวดนะคะจักหน่อย
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีเออวิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอมอมอสับสับชอชอไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วลีเสร็จสับแล้วสิย่องออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมั่มเกินหน้าตาระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ้ย ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วลีเสร็จสับแล้วสิย่องออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลไหลจดตำราจำส้มตำล วเอาตำลามาใครมั่มเกินหน้าตาระวังท้องจะพังพอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ้ย
โอ้พี่แอบคะ เป็นไงคะพี่ ชุดส้มตำเราครบเครื่องเลยนะคะ
นะครับ
ขอขอบพระคุณแดนเซอร์มากๆเลยนะคะ
นะครับเป็นนักแสดงรับเชิญนะฮะ
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นรางวัลให้กับแดนเซอร์หน่อยค่ะ สู่พ่อเจ้าไว้แอบ <laughs> สู่พ่อ เป็นจังไดล่ะไอ้ายเหงื่อแตกสดๆเลย
ครับเขาบอกว่ามีชุมชนของศีรษะอโศกเรานะครับอนุรักษ์ความเป็นบ้านนอกได้จริงๆนะฮะ
ค่ะ ชุมชนของเราเนี่ยอยู่ติดชายแดนก็จริงนะคะพี่ชายแดนอะไรรู้ไหมคะ
ชาย ชายแดนอะไรกันครับ
ชายแดนไทยเกาหลีค่ะ
ฮะ
มีอีกนะคะอีกทางด้านซ้ายมือก็มีนะคะชายแดนไทยเยอรมนีค่ะ
เออ โอ้มันใกล้กันเหรอครับ
ใกล้มากเลยนะคะ
ใกล้กันนะครับแล้วเรามีวิธีการยังไงที่จะแบบเลี้ยงดูชาวต่างชาติให้ให้รับเอาวัฒนธรรมของเราได้นะฮะ
นี่ไงคะ ตำบักหุ่งไห้เลย
อ๋อ
มาหัวนี่เกาหลีนี่กิมจงกิมจีบ่ต้องนะคะสมพักเสียนอย่างเดียวก็หน่อยละวาน่ะล่ะ
เลี้ยงง่ายนะครับ
แม่ค่ะมาเจอไปแดงโอ้โหมันยังนี่สมาเมนเด้อว่าสันเด้เฮาก็ไปมาเลยมามามา
ครับเนื่องจาก
มาอยู่น้ำก่อยต้องกิน
ผู้กำกับเวทีบอกให้เรารัดชัดสั้นนะฮะจริงๆเราอยากจะพูดนานอยู่นะครับ
โอ้นะคะเนื่องจากว่าเวลามันจูดกล
ครับสำหรับรายการสุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้โอ้ไม่ใช่ของวงโปงลางเจ็ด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 ของเรานะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ท่านผู้ชมที่ที่อยู่ทางบ้านไปก่อนไม่ต้องร้องไห้นะคะไม่ต้องร้องไห้ค่ะเราเจอกันทุกวันค่ะลงเวทีก็ไปพบหนูที่หลังเวทีได้นะคะไม่ต้องร้องไห้ค่ะเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะด้วยโหมลงปิดค่ะ
เป็นยังไง